สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางมธุฤดี ชัยชนะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อรับการประเมินรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ครั้งที่ 12 ด้านการบริหารจัดการ ดังนี้ ด้วยการมีเขตพื้นที่บริการจาก 17 จังหวัดภาคเหนือ นักเรียนมีความพิการทางการเห็นหลากหลายระดับความพิการ และมีความแตกต่างทางพื้นฐานเศรษฐกิจครอบครัว และวัฒนธรรมประเพณี โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องเหมาะสมตามศักยภาพ และความต้องการจำเป็นของนักเรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ ดังนี้รูปแบบที่ 1 จัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในลักษณะห้องเรียนคู่ขนาน 2 กลุ่มการเรียน รูปแบบที่ 2 จัดส่งนักเรียนที่มีความพร้อมไปเรียนร่วมในโรงเรียนทั่วไปในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 รูปแบบที่ 3 จัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยเน้นการฝึกทักษะอาชีพในศูนย์ฝึกอาชีพของโรงเรียน ด้วยการเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาที่มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้รูปแบบการจัดการศึกษา SBN Model Active Learning ข้าพเจ้าได้น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบเน้นการมีส่วนร่วมเพื่อให้คณะครูบุคลากรรวมถึงนักเรียนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำเห็นประโยชน์ร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่การมีรายได้เลี้ยงตนเองในอนาคตเป็นไปตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่าอยู่อย่างมีประโยชน์และไม่เป็นภาระต่อสังคม ด้านคุณภาพผู้เรียนด้วยการเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการจัดการศึกษาข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยพาคิดพาทำเพื่อให้ครูปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนเพื่อออกแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายสอดคล้องตามความต้องการจำเป็นส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดสร้างสรรค์ผลงานได้เต็มศักยภาพมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะพื้นฐานเป็นคนดีมีความสุขเพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์สามารถเรียนรู้การดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระมีทักษะในการพึ่งพาตนเองที่สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีทักษะการดำรงชีวิตและทักษะอาชีพเพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขส่งผลให้นักเรียนได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลต่างๆอยู่เสมอเช่นนักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ นักเรียนได้รับการคัดเลือกเพื่อเป็นตัวแทนนักกีฬาระดับประเทศ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬารายการต่างๆ สถานศึกษารับรางวัล Best Practice โครงการผลิตชาสมุนไพรผักเชียงดา Triple T ตามโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect Ed ของ CPO เป็นต้น ด้านการบริหารจัดการ ในบทบาทรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จากการเป็นคณะทำงานของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ข้าพเจ้านำระบบการประกันคุณภาพการศึกษา มาขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยกำหนดให้มีหัวหน้างานแผนงาน และการประกันคุณภาพของแต่ละกลุ่มงาน ลงในโครงสร้างการบริหารงาน เพื่อนิเทศกำกับติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และร่วมรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีเครื่องมือในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการประชุมเพื่อร่วมกันวิพากษ์ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา และการรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน เพื่อสร้างชุมชนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC และจัดทำสารสนเทศของแต่ละกลุ่มงาน ให้สามารถเข้าถึงเพื่อนำข้อมูลมาบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างเป็นระบบส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ในปีการศึกษา 2564 และระดับชมเชย ในปีการศึกษา 2565 โดยได้รับการเข้าเยี่ยมชม ศึกษาดูงานจากหน่วยงานทางการศึกษาอยู่เสมอ ด้วยข้อจำกัดทางการเห็นของนักเรียน การพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่นสวยงาม มีความมั่นคงแข็งแรง จึงมีความสำคัญ จัดให้มีแผนงานโครงการปรับภูมิทัศน์ และแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมสุขภาพด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจอย่างเหมาะสม เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนครบทุกกลุ่มสาระ มีห้องสมุดที่มีมาตรฐานและมีอุปกรณ์ช่วยการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพียงพอ มีสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนค้นพบความถนัดและความสามารถของตนเอง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเป็นปีที่ 4 รางวัลองค์กรคุณธรรม สถานศึกษาต้นแบบการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทเป็นต้น ด้วยการเป็นโรงเรียนประจำมีการดูแลนักเรียนตลอด 24 ชั่วโมง ผู้บริหารจึงให้ความสำคัญในการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากร จึงส่งเสริมเพื่อให้บุคลากรมีความเชื่อมั่นศรัทธา และปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการบริหารจัดการด้านงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพตามมาตรฐานตำแหน่ง และนำประสบการณ์ที่ได้รับมาพัฒนางานที่รับผิดชอบ ส่งผลให้ข้าพเจ้า ครูและบุคลากร ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการระดมสรรพกำลัง การน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และผลการดำเนินงานที่สั่งสมมาตลอดระยะเวลาของสถานศึกษา และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เพื่อให้นักเรียนที่มีความแตกต่างกันดังกล่าว ได้รับการพัฒนาตามแนวนโยบาย กินอิ่ม นอนอุ่น เรียนดี มีความสุข บนพื้นฐานของความปลอดภัย ให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จ โดยได้รับรางวัลโล่รางวัลถาวร โรงเรียนพระราชทาน 3 ครั้งในรอบ 10 ปี สร้างความภาคภูมิใจแก่คณะครูบุคลากร นักเรียนและผู้ปกครองชุมชน สมดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นผู้นำด้านการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ขอบคุณค่ะ